สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็คงได้มีโอกาสมาเส้นทางลัดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกินพิซซ่าเวียดนามกันนะคะ ในวันนี้ เขาขายอยู่ในทุ่งนานะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ พิซซ่าก็ชิ้นละ 30 บาทนะคะ ถ้าเพิ่มชีสก็ 40 บาทค่ะ เพิ่มชีสดีกว่านะคะ ต้นส้มก็ถ่ายวิธีทำของเขาไปด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนๆจำได้ก็จะเอาไปทำทานนะคะ ตอนนี้เอามาโรยชีสนะคะ ใส่เยอะๆอร่อย ก็มีหมูยอด้วยนะคะ หมูยอหรือไก่ยอเนี่ยแหละค่ะ มีเครื่องหลายอย่างเลยนะคะที่เขาใส่ แล้วก็มีเขาเรียกว่าแฮมด้วยนะคะ นี่ก็เป็นปูอัดนะคะ เนื้อปูอัดด้วย ใส่เยอะเหมือนกันนะคะ เครื่อง เขาก็จะย่างด้วยเตาถ่านนะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอมของเตาถ่านนะคะ มีโรยพริกนะคะ เหมือนพริกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ละเอียดละเอียด น่าจะเป็นเครื่องเทศนะคะ ต้นส้มก็ใส่ซอสเยอะเลยนะคะ ซอสมะเขือ แล้วก็ใส่ซอสพริกด้วยนะคะ ตามด้วยมายองเนสนะคะ แบบเต็มๆเลยนะคะ จะได้ฉ่ำๆอร่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ว้าว ต้นส้มจะให้เขาม้วนแล้วก็ใส่ที่ห่อนะคะ แต่ว่ามันไม่มีแบบนั้นนะคะ ก็เลยต้องใส่ที่ถ้วยกระดาษนะคะ มันก็จะกินยากนิดนึงนะคะ
ต้นส้มได้พิซซ่าเวียดนามมาแล้วนะคะ ร้านเขาอยู่ตรงซอยกาญจนานะคะ ทางเข้า อะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยวต้นส้มเขียนบอกไว้ในนี้นะคะ เข้ามากับสุดซอยเลยนะคะ ขับมาเรื่อยๆตรงมาเลยนะคะ แล้วตอนนี้ต้นส้มก็ได้พิซซ่าเวียดนามมาแล้ว บอกก่อนว่าต้นส้มมันไม่เคยกินของแท้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงที่จะไปมันติดโควิดต้นส้มก็เลยต้องซื้อตั๋วไป โอ้มันฉ่ำมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้นส้มให้ดูข้างในนะคะ ต้นส้มให้เขาเพิ่มชีสมา โอ้มันโดนกระแสงยิ่งฉ่ำใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวต้นส้มจะชิมนะคะว่ามันอร่อยไหมนะคะ โอ้จะชิมยังไงดีเนี่ย ชิ้นมันแตกพอจับแล้วมันก็แตกนะคะ มันก็กรอบด้วยนะคะ เพราะว่ากินตอนร้อนๆเลย มันฉ่ำซอส อยากให้เพื่อนๆเห็นข้างในมันนะแต่ว่าก็ต้องหยิบมันไม่ได้อะมันหักอะ มันแตกนะคะ มันมีรสชาติเผ็ดๆนิดนึงนะคะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆ เพราะว่า ต้องใส่ซอสมารวมกันนะคะ คือมันแตกนะคะ มันฉ่ำซอสเกินไปนะคะ แล้วมันก็กรอบ แล้วมันก็แตกพอเราหยิบขึ้นมานะคะ มันดูไม่เป็นพิซซ่าแล้วนะคะ มันดูแบบเละเทะมากเลยนะคะตอนนี้ บอกก่อนเลยว่าเจ้าส้มก็ไม่เคยกินพิซซ่าจริงๆด้วย มันหยดแล้วมันก็เละมากเลยนะคะ มันเหมือนฉ่ำเกินไป แต่ถ้าว่าคงชิมให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้นะคะ มันก็อร่อยดีนะคะ มีไส้ข้างในเยอะมากเลยนะคะ มีชีส มีไข่ มีปูอัด มี เบคอน แล้วก็มีอะไรอีกนะ หลายอย่าง เละเทะมากเลย ทำไมต้องไปก่อนนะคะ มันเละหมดแล้วอะค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมมันเละนะคะ มันร้อนเกินไปหรือว่ายังไงไม่รู้ค่ะ เอาไว้ถ้ามีโอกาสแล้วถ้าไม่ได้กินพิซซ่าของเวียดนามจริงๆอ่ะ ต้นส้มก็จะมารีวิวใหม่อีกทีนึงนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ดูที่ต้นส้ม ถ่ายตอนทำไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ต้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แสงก็หมดแล้วด้วยนะคะตอนนี้ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องส้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย